กำลังจะไป Sedona
สำหรับใครที่เชื่อเรื่อง Vortex Energy นะคะเดี๋ยวเกดจะพาทุกคนไปชมไปรับพลังงานกันที่ Sedona รัฐ Arizona กันค่ะ
You get some vortex energy.
I got lots of vortex energy.
ตอนนี้เกียวกำลังไป Sedona นะคะทุกคน
เขาว่ากันว่าให้เราสังเกตตัวเองเมื่อเรามาถึง Sedona ว่าเรามีความรู้สึกยังไง ถ้าเรา happy สดใส มีความสุข ก็แสดงว่าเราได้รับพลังงานดีๆจาก Sedona ละค่ะ
รูปปั้นที่เราเห็นอยู่นี้ เธอมีชื่อว่า สกาจยาวา หรือภาษาอังกฤษแปลว่า Bird Woman ที่เมืองซิโดนา โดย จอห์น เอ็ม ซัตเตอร์เบิร์ก Bird Woman เป็นชาวเนทีฟอเมริกันที่มีบทบาทสำคัญในการเดินทางผจญภัยร่วมกับ ลูอิส เอ็น คลาร์ก จากนอร์ทดาโคตาจนถึงวอชิงตันโคสต์ค่ะ
So pretty here. I mean, and I thought fall was gonna be over for us, and then this is like the best fall scenery we've had since we started this trip.
Yeah, it is. Yes.
Uh, Sedona's really pretty.
Ev-
The mixture of trees, the different color rock mountains. I mean, it's just so pretty out here.
Wanna see in the back. My face. View in the back. Are we ready for our campsite now? See you over there.
ตอนนี้เราก็ได้ถึง Free campsite ของพวกเราแล้วนะคะ ห่างจากตัวเมืองซิโดนาประมาณ ยี่สิบห้า นาทีค่ะ แล้วก็ห่างจาก Boynton Canyon ที่เราจะไป hike กันพรุ่งนี้ประมาณ สามสิบห้า นาทีค่ะ
Yeah, so guys, today we are at Sedona and then we're gonna go get some vortex energy. So they say Boynton Canyon is one of the four that have strong energy. So we're gonna go get some.
ตอนนี้เราก็ถึง Boynton Canyon กันแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเดินตามหา Subway Cave Vortex Energy ก็คือกระแสพลังงานวนที่ว่ากันว่าถ้าเราได้รับพลังงานนี้จะสร้างความสมดุลให้กับร่างกายและจิตใจ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เราอาจจะเห็นคนนั่งทำสมาธิหรือทำโยคะ นั่นก็คือเขากำลังสื่อสารกับพลังงาน Vortex อยู่ค่ะ
ทุกคนเกียวถึงแล้วตอนนี้อยู่ที่ Subway Cave นะคะ อืม เนี่ยนะคะ ให้ดูรอบๆค่ะ
เราเดินกันมาทั้งหมดประมาณ เจ็ด ไมล์นะคะทุกคน วิธีที่ดีที่สุดในการหา Subway Cave ก็คือการถามคนข้างทางค่ะ ถ้าเราเดินมาได้ประมาณสัก ห้า ไมล์แล้ว เราก็เริ่มเริ่มถามคนข้างๆทางนะคะ ถ้าไม่งั้นก็เดินตามเขาไปเลยจ้า เดี๋ยวเรามาข้ามกันไปฝั่งตรงข้ามกันนะคะ ว่ามีอะไรให้เราดูอีกบ้าง สิ่งที่เราเห็นอยู่นี้เขาเรียกว่า ruin นะคะทุกคน ruin ถ้าแปลตามตัวในภาษาอังกฤษแปลว่าซากปรักหักพัง แต่ ruin ที่เราเห็นอยู่นี้เป็นของชาว Native American ที่เขาใช้กันในสมัยก่อนค่ะ
You get some vortex energy.
I got lots of vortex energy.
Oh.
Overloaded.
Thank you guys for watching our video and don't forget to like, comment and subscribe to the Rootless Villa.